สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง พังอำไพ Channel นะคะ แอบถ่ายคุณยายเวลาเล่นดินนะคะเนี่ย ต้องแอบอยู่ใกล้ๆค่ะ ถ้าไปใกล้ๆเห็นเราจะไม่เล่น พ่อไม่อยู่เล่นใหญ่เลยค่ะ ดู ขุดเป็นหลุมใหญ่แล้ว ฟังเสียงได้ยินเสียงตัวอื่นร้อง นิ่งฟัง ฝนตกช่วงดึกๆนะคะ เพิ่งจะมาหยุดช่วงประมาณเกือบ7 โมงนี่แหละค่ะเพิ่งมาหยุด ตัวอื่นเขาไม่ค่อยเท่าไหร่นะตัวนี้หนูเล่นมากเลยคุณยายของเรา รู้นะคะ เวลาเรามาถ่ายมันจะนิ่งเวลาเรายังไม่มาหนูเล่น อายกล้อง เขินกล้อง ฝั่งนี้กัน ดูฝั่งนี้กันดูใช้ปลาไปดูหลุมดู หลุมใหญ่เลยนะคะ ดูขุดหลุมมาเริ่มเลย นะหลุมที่เขาขุดเนี่ย ดู วันนี้ยิ่งกว่าเมื่อวานนะคะ วันนี้เลอะกว่าเมื่อวานเลย อันนี้เล่นเต็มที่เลยเพราะว่าตก หลายชั่วโมงอยู่ ให้ดูข้างๆเขา